อยู่บ่น้อ
เอาแม่นหยังให้เจ้าสิไปไสนี่
ไป เอาก่อนมาส่งข้าวเจ้า
ข้าวอีหยังบัดนี้
แต่คอยเห็นผัวเจ้าไปก็มันไม่ยิ่งเขาว่าที่แรกเขาว่ามันเจ้า
ผัวข่อย
เออมึงไปมึงมามันผู้ใดผู้นี่งามงามอัน
เจ้าเห็นอยู่ใส
เอาคอยเห็นเราขี่รถไก่ไปที่แรกกันเห็นเที่ยวหนึง
เออ
ขี่รถอันอ้อมมันโขงอยู่บัดเนียนเที่ยวสองก็เห็นเราเลี้ยวไปทางรีสอร์ทก็เริ่มไป
เห็นอยู่สองบังพุ่นบ่
เออคนเลยมาถามเจ้าล่ะมันเราไปก็ไผสนุก
มีเพยิงไปน้ำตี
มีหญิงงามคือหยังนี่
มันแมนบ่มันเจ้าหลงคนตี
เอาลงจะได้พี่บ้าเว้ยพญายไส้ฝักเสียหายมากคนก็จำได้ เห็นอันไปใส่โบสถ์กันเขาก็บ่ได้คือหลอกกันเพิ่นเราเลี้ยวคนรีสอร์ทน่ะนะ
หาเลี้ยวเขารีสอร์ท
เออ
รีสอร์ทใดเจ้าพาข่อยไปดู
โอ้ยโซนบ้านน่ะนะนี่แม่ทางออกนอกบ้านเฮานี่แม่ที่สิลงไปโลน้ำโขงหั่นน่ะ
โอ้ย มันแมนเล่าอีหลีแมนบอ
แม่นแม่นแม่นโอ้ยไอ้จะจำบ่ได้บัดนี้พญายไส้เนาะ
มันศูนย์เถอะเนาะบัดนี้ เจ้าสิไปไสนี่เจ้าพาข่อยไปได้บ่นี่
ไปว่าสิเข้าไปในบ้านนั่นแหละแต่พาไปได้อยู่ว่าสิไปหั่น
เออเอออย่าเฝ้าเดี๋ยวอืมกูสิเอาอีหยังเนาะอย่าเฝ้าเด้อเจ้าพาข่อยไปเด้อ
อ๋อแม่นบ่เนาะบัดนี้เนาะเร็วๆเด้อเอาสิแล้วก่อนได้เขารีสอร์ทบ่ได้เขาโดนได้ตะเกาหั่น
แม่น้ำเราสิเฮ็ดเป็นโฮมสเตย์แล้วก็เฮ็ดเป็นไอ้พวกร้านอาหารจั่งซี้เลยค่ะ
มีโฉนดเรียบร้อย
มีเรียบร้อยค่ะ
แม่นหมดบ่พุ่นไปฮอดพุ่น
แม่นเบิดเลยค่ะ แม่นเบิดค่ะ
ติดบึงเลย
แม่นค่ะ ราคาก็บ่แพงเดะค่ะ
บ่
ค่ะ ต่อรองกันได้
อืม
ราคาของป๋านี่เกดให้พิเศษเลยค่ะ
เออว่า
เนาะ
แต่ว่าดี โอ้ก็ดีแล้วถ้าขายได้มีโฉนด
มีโฉนดค่ะ
อยากซื้อมันแปลงแปลงมีจักไรแปลงนี่
โอ๊ย ก็ประมาณร้อยไร่พู้นล่ะค่ะ
โอ้
ค่ะ กินคักคักเลยเดะค่ะป๋า
ว่า
ค่ะ แต่ว่าเว้าถึงว่าเนาะหม้องนี้นั่นเกดบ่ค่อยได้ขายผู้ใดง่ายง่ายเดะค่ะ
อ่า
พอดีอยากให้ป๋านี่เป็น เห็นป๋ามักสร้างมักแปลงมักอันเฮ็ดอันนั้นอันนี้ ซื้อไว้ให้ลูกให้เมียบ่ค่ะ
ซื้อไว้ให้เมีย
โอ
อืม้ซื้อเสื้อร์ไผ่วันเกิดเรา
แม่นบ่ค่ะ อุ๊ย เป็นตาดีใจนำเลาเนาะ
อ่าวันเกิดเรายังว่าบ่บอกเรา
โอ้ ค่ะ อืม โอ้
เห็นดิเห็นดิ
มันแมนความเจ้าอีหลีอุ้ยข่อยมาสูนเถอะเนาะบัดนี้เนาะ
เว้ยแม่นแล้วเนาะ ยังก็สิเว้าบ่
อุ้ยคันเจ้าบ่บอกข่อยก็เลยสิบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอีหยังเนาะ
ถามเนาะ
ป้าโอ้มันแมนความเขาเว้าเขาว่าอีหลีตัวนี้อืมเฮ็ดกูหักหัวเถอะอืม
อ๋อ
อิหยังอิหยังมันอีหยังนี่มันอีหยัง
มันหยัง ไม่มันหยังแบบนี้นี่
โอ้
โอ้ย
ย
เป็น
นั่งอันนี้ก็หน้าตาผู้จบผู้งามเป็นหยังบ่เบิ่งบ่ฮู้ติว่าเขามีลูกมีเมียเจ้าคือเฮ็ดจังซี่ฮะ
หยังเนาะ อัน อัน
ป้าโถแม่นอิหยังนี่ฮะคันพ่อใหญ่บ่บอกข้อยก็เลยสิบ่รู้
อัน
ไผไผบอกเจ้า
เรื่องรู้ราว ว้ายก็เล่าละไปบอก อันนี้ก็คือกันก็บ่ถามหน้าถามหลังนะสิมากับไผ
อัน เอ่อ
อันจังซี่ฟังข่อยก่อน
แม่นหยัง
เราเป็นเจ้าของที่
เออ
ข่อยสีมาซื้อที่ เป็นของขวัญวันเกิดให้เจ้า
อืม
นี่
ซื้อที่หยังเจ้าคือบ่บอกข่อย
เอาสีเสื้อไผ่สีเสื้อไผ่
เอา
เสื้อไผ่เจ้า
เออ
เอาล่ะ
โอ๊ย เนาะ
ผู้ใดบอกเจ้า
กับพ่อใหญ่นี่แหละว่าเจ้ากับรีสอร์ทเออ
พ่อใหญ่ศูนย์นี่ เจ้าคือไปเสือเรา
เอา แล้วเห็นเลี้ยวก็รีสอร์ทเนาะข้อยก็พาบอกแล้ว
เอามันตีมันผ่านรีสอร์ทมา
โอ้ย อันบ่ได้เฮ็ดอันเล่าสิซื้อที่เจ้าบ่
อุ๊ย เจ้าที่หน้าที่หลังก็ฟังได้แหมข้อยละตกอกตกใจเบิด
อ่ะ
อุ๊ย
โอ้ย
ยังไอ้ซื้อดินมาที่
เจ้าสิซื้อที่ โอ้ยขอโทษหลายๆด้วยค่ะ อันสิขายอีหลีบ่บางนี่
โอ้ยคือว่าจั่งซั้นแล้วบัด
โอ๊ยบ่ขายให้แล้ว
นั่น
ทั้งสองคนเลยหึให้ราคาเท่าใดข้อยก็บ่เอาอิหยังอยู่ซื่อๆแล้วมาด่ากันว่าซั่นปานคนบ่มีลูกมี
อืม
โอ้
พ่อมีแม่
ยเพิ่นสิขายแล้วคุยแล้วสิตกลงแล้ว
เฮ้ย บ่บ่บ่เอาดอกต้องกูไปตกลงกันเลิศมาขายพร้อม
เจ้าเป็นอหย่างเจ้าจะบอกกัน
อารมณ์เสีย
อืม
ไปเฮ้าเมื่อ
เอาไปซื้อซะหมดที่หั่น
บ่เขาบ่ขาย
โอ้ยไปซั่น
เป็นน้ำเจ้านี่ละ
โอ้ย
เอาผู้ใหญ่เป็นหยัง
คือว่าจั่งซั้นเนาะเอาหวังดีเนาะ
โอ้ย